กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรใหญ่ องค์ชายผู้สมบูรณ์พร้อม นามว่า องค์ชายสิทธิสาร เป็นโอรสพระองค์เดียวของท่านเจ้าเมือง องค์ชายมีรูปงาม ปัญญาดี เก่งกาจ ทั้งสติปัญญาและความสามารถการต่อสู้ ชาวเมืองต่างคาดหวัง ให้เขาได้แต่งงานกับหญิงสูงศักดิ์และสืบราชวงศ์ต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะองค์ชายออกเยี่ยมราษฎรที่ชายป่า เขาได้พบหญิงสาวคนหนึ่งกำลังพูดกับแมลงปอ หัวเราะกับก้อนหิน และเต้นรำกับสายลม เธอชื่อ มุนิน หญิงสาว ผู้ไร้ญาติพี่น้อง อาศัยอยู่ในเพิงไม้หลังเล็ก และผู้คนต่างเรียกเธอว่า หญิงบ้าแห่งหุบเขา แม้คนทั้งเมือง หัวเราะเย้ยว่าองค์ชายเสียสติ แต่สิทธิสารกลับหลงรักหญิงผู้นั้นอย่างหมดใจ เขาบอกกับท่านเจ้าเมืองว่า
นางมิได้บ้า เพียงแค่มองเห็นความงามที่เรามองไม่เห็น
ทว่าคำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ราชสำนักสั่นคลอน เจ้าเมืองรู้สึกอับอายต่อเหล่าขุนนางต่างเมือง จึงเชิญโหรหลวงมาดูดวงชะตา โหรหลวงหน้าซีดเผือด แล้วกล่าวว่า
ดวงขององค์ชายกับหญิงผู้นั้นเป็นดวงกาลกิณีต่อกัน หากฝืนแต่งงานท่านจะต้องถูกสาปกลายเป็นสัตว์สีดำ
ท่านเจ้าเมืองจึงตรัสคำขาด
หากเจ้าดื้อรั้น ข้าจะไม่ห้าม แต่จงรู้ไว้ว่าชะตาเจ้าจะดับ และเจ้าจะกลายเป็นไก่ดำ
องค์ชายไม่หวั่นคำขู่ เขาพามุนินมาอยู่ในเรือนเล็กนอกเมือง และจัดพิธีสมรสอย่างเรียบง่าย ในคืนแต่งงาน ขณะที่พิธีสิ้นสุดลง ก็ได้เกิดเสียงลมพัดแรง แสงจันทร์สาดลงมา แล้วร่างขององค์ชายก็หายไป เหลือเพียงไก่สีดำตัวหนึ่ง ที่มีแววตาเศร้า และยังคงจ้องมองหญิงที่เขารัก เมื่อชาวเมืองรู้ว่าองค์ชายได้กลายเป็นไก่ดำไปแล้ว ต่างก็พากันหัวเราะเยาะ
ดูสิ หญิงบ้าก็อยู่กับไก่ดำ สมกันดีนัก
ในทุกเช้าของหมู่บ้านหุบเขา ผู้คนจะได้เห็นภาพประหลาดซ้ำเดิมทุกวัน หญิงบ้าผมเผ้ารุงรัง สวมชุดหลากสีที่เย็บแปะต่อกันเอง กับไก่ดำตัวหนึ่งที่เดินเคียงข้างเธอ นางจะพูดคุยกับไก่ ราวกับมันคือเพื่อนรู้ใจ ไก่ดำจะเดินอยู่ข้างเธออย่างสงบ หากเธอหยุด ไก่ก็หยุด หากเธอนั่งลงวาดภาพบนพื้นดิน ไก่ก็จะค่อยๆจิกกินเมล็ดหญ้าเงียบๆ ไม่ออกห่างจากตัวเธอเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนในหมู่บ้านจะมองภาพนั้นด้วยหัวใจอ่อนโยน มีเด็กบางกลุ่มหัวเราะเยาะ มีชายบางคนล้อเลียน โยนก้อนกรวดเล็กๆ ใส่นางเพื่อความสนุก ทุกครั้งถ้าเห็นเช่นนั้น ไก่ดำจะลุกขึ้นยืนตระหง่าน กระพือ ปีกแรงจนฝุ่นตลบ เสียงปีกกระทบอากาศ หากผู้ใดยังไม่หยุด ไก่จะพุ่งเข้าไปจิก มิใช่เพื่อทำร้าย แต่พอให้รู้สึกเจ็บเล็กน้อย เจ็บพอจะละอายใจ หญิงบ้ามักหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า
มาตีข้าเลย มาตีข้าเลย
แล้วก็จะลูบหัวไก่เบาๆ ขณะมันยืนข้างเธออย่างภักดี บางครั้งนางจะนำข้าวเปลือกจากย่ามใบเก่า โรยเป็นวงกลมบนพื้นดิน แล้วพูดกับไก่ว่า
นี่คือวงแห่งความปลอดภัยของเรา ใครอยากหัวเราะก็ให้เขาหัวเราะอยู่ข้างนอก
แต่ใช่ว่าทุกวันทุกคืนจะมีแต่เสียงหัวเราะและบทเพลง บางคืน หญิงบ้าก็นั่งกอดเข่าอยู่หน้ากระท่อมไม้ผุพัง น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่มีเสียงพูดใดๆ ไม่มีท่วงท่าร่ายรำกับเงาจันทร์ มีเพียงเสียงสะอื้นเงียบๆ ที่เหมือนคำถามซ้ำเดิมของคนโดดเดี่ยว ในคืนนั้น ไก่ดำจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วใช้หัวซบลงที่ตักเธอเบาๆ หญิงบ้าจะยกมือที่สั่นเทา ลูบขน สีดำเงา บางครั้งก็พูดแผ่ว ราวกับพูดกับอดีตว่า
เจ้ารู้ไหม ข้าไม่อยากอยู่คนเดียวเลย
ไก่ดำจะขยับตัวเข้าใกล้ขึ้นอีกหน่อย บางทีก็ใช้จะงอยปากค่อยๆ เก็บใบไม้ที่ปลิวมาติดชายกระโปรงเธอ หรือไม่ก็เอียงคอมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน ราวกับบอกว่า ข้ายังอยู่ตรงนี้ ข้าไม่ไปไหน และเมื่อหญิงบ้ารู้สึกว่ามีใครสักคนเข้าใจ แม้เป็นเพียงไก่เงียบๆตัวหนึ่ง เธอก็จะเอนหัวลงบนพื้นไม้ หายใจลึก แล้วหลับไป โดยมีไก่ดำนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง คืนแล้วคืนเล่า ไก่ดำคือผู้พิทักษ์ความฝันของเธอ แม้ไม่มีเสียง แต่ความรักนั้นดังกว่าคำพูดใดในโลก แม้องค์ชายสิทธิสารจะไม่ได้ทำสิ่งใดผิด แม้หญิงบ้าแห่งหุบเขาจะไม่เคยล่วงเกินผู้ใด แต่เสียงหัวเราะของชาวเมือง กลับดังเข้าไปในหัวใจของท่านเจ้าเมืองทุกวัน เสียงกระซิบในราชสภา เสียงล้อเลียนของเหล่าขุนนางเมืองใกล้ที่กล่าวว่า องค์ชายของเมืองทองรัฐกลายเป็นไก่ และภรรยาเป็นคนบ้า ช่างน่าภูมิใจนัก ความอับอาย กลายเป็นเปลวเพลิงเงียบๆที่แผดเผาเกียรติแห่งสายเลือด สุดท้าย ท่านเจ้าเมืองก็ตัดสินใจ
หากเขายืนยันจะรักหญิงบ้า หากเขายืนยันจะเป็นไก่ งั้นจงอยู่นอกเมืองนี้เถิด เมืองทองรัฐไม่มีที่ให้เรื่องเพ้อฝัน
เจ้าเมืองสั่งทหารให้จัดแพไม้ไผ่ผูกด้วยเชือกเหนียว บนแพมีเพิงหลังน้อย อาหารพอเลี้ยงชีวิตไม่กี่วัน ก่อนรุ่งสาง เขาให้ทหารคุมตัวหญิงบ้าและไก่ดำไปที่ริมแม่น้ำสายใหญ่ หญิงบ้าถูกปลุกขึ้นกลางดึก ยังงุนงงไม่รู้เรื่อง ไก่ดำก็กระพือปีกเสียงดัง ดิ้นไปมาเมื่อต้องถูกจับยัดใส่กรง แต่สุดท้ายทั้งสองก็ถูกวางลงบนแพ เจ้าเมืองไม่มาเอง แต่ส่งขุนนางมายืนอ่านคำประกาศว่า
ด้วยเหตุที่องค์ชายมิฟังคำทำนาย ถือเอาความรักมากกว่าศักดิ์ศรี ข้าขอปลดท่านออกจากฐานันดร และขอให้เดินทางไปยังแคว้นอื่น อันจะไม่สร้างความอับอายแก่เมืองทองรัฐอีกต่อไป
หญิงบ้าไม่ร้องไห้ เธอเพียงหันไปมองไก่ดำในกรง แล้วพูดเบาๆว่า
เจ้าไก่อย่าทิ้งข้านะ
แล้วเธอก็นั่งลงเงียบๆข้างกรง เปิดมันออก ไก่ดำเดินออกมา ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าคลุมของเธอ เมื่อแพถูกปล่อยออกจากฝั่ง มันลอยออกไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางหมอกยามรุ่งอรุณ ไม่มีใครส่ง ไม่มีใครร่ำลา มีเพียงเงาของคนบ้าและไก่ดำที่จมหายไปตามกระแสน้ำ แต่ในแววตาทั้งสองนั้น ไม่มีความกลัว มีเพียงความแน่วแน่และรักที่ไม่ยอมให้ใครมากำหนดชะตาได้อีกต่อไป คืนหนึ่ง เมื่อแพไม้ล่องลอยสู่เมืองชายแดนที่ไร้นาม ท่ามกลางสายน้ำเงียบงัน และหมอกหนาทึบ ขณะหญิงบ้าพลอยหลับอยู่ข้างไก่ดำ ใต้ผ้าห่มเก่าๆ เสียงกระซิบเย็นเยือกก็ลอยมากับลม และแล้วร่างสูงผอมโซ ในผ้าคลุมสีเขียวหม่น ก็ปรากฏขึ้นบนปลายแพ นางคือแม่มดแห่งป่าทิศใต้ ผู้ที่สาปองค์ชาย ให้กลายเป็นไก่ดำ แต่ครั้งนี้นางไม่ได้มององค์ชาย นางหันไปยังหญิงสาวอย่างตรงไปตรงมา ดวงตาสีเทาขุ่นคู่นั้น จ้องทะลุหัวใจแล้วเอ่ยว่า
องค์หญิงมุนิน เจ้าน่ะ ช่างโชคดีเหลือเกิน
หญิงบ้าเงยหน้าขึ้น งุนงงกับถ้อยคำ แม่มดแค่นหัวเราะเบาๆ ก่อนพูดต่อ
เจ้าไม่ใช่หญิงบ้าแต่กำเนิด เจ้าเป็นองค์หญิง ผู้ที่ข้าเคยสาปให้หลงลืมตัวตน หลงลืมความจริง และหลงวนอยู่ในโลกของเงา เพราะบิดาของเจ้าทำผิด เสียสัจจะต่อข้า
คำพูดนั้นทำให้หญิงบ้าหยุดนิ่ง ราวกับเงาที่ลอยอยู่ในสมอง เริ่มเชื่อมโยงเข้าหากัน เธอค่อยๆพูดออกมาแผ่วเบา
ท่านพ่อ ไม่ ไม่ ท่านอย่าทิ้งข้าไป
แม่มดพยักหน้าอย่างพอใจ
ใช่แล้ว เจ้าเริ่มจำได้ และเจ้าก็มีคนรักที่กล้าท้าทายคำสาป ชายผู้นั้นกลายเป็นไก่ เพื่ออยู่เคียงข้างเจ้า แต่คำสาปของข้ายังไม่หมดหรอก
หญิงบ้าก้มลงมองไก่ดำในอ้อมแขนที่กำลังนอนสงบ แล้วเงยหน้ามองแม่มดด้วยแววตาหวาดหวั่น แม่มดจึงพูดด้วยเสียงเย็นชา
เพื่อปลดคำสาปทั้งหมดเจ้าองค์หญิงมุนิน ต้องกินเนื้อไก่ดำตัวนี้เสียเทิน เพียงเลือดและเนื้อของเขาเท่านั้น ที่จะคืนความจำ ถอดพันธนาการ และปลดปล่อยเจ้าได้ หากไม่เจ้าจะหลงลืมอีกครั้ง เป็นคนบ้าไปตลอด และจะไม่มีวันจำได้ว่ารักคืออะไร
สายลมกระหน่ำรอบแพเหมือนพายุเล็กๆกำลังก่อตัวกลางลำน้ำ แสงจันทร์พลันส่องตรงมายังหญิงบ้า ไก่ดำในอ้อมแขนขยับตัวเบาๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ เหมือนรู้ว่าสิ่งใดกำลังจะถูกเลือก หลายวันผ่านไป หลังจากถูกลอยแพ หญิงบ้าและไก่ดำได้พากันแวะพักอยู่กลางป่า ลึกริมธารน้ำใส พวกเขาไม่มีจุดหมาย ไม่มีแผนการใด นอกจากอยู่เคียงกันอย่างเงียบสงบ ในโลกที่ไม่ตัดสินพวกเขาจากเสียงใดๆ แต่ไก่ดำไม่อาจอยู่นิ่งได้ หัวใจของเขาไม่เคยยอมรับโชคชะตา แม้จะเป็นเพียงไก่ ไม่มีมือ ไม่มีเสียง ไม่มีเวทมนต์ แต่มันก็ยังเฝ้าคิดหาวิธี วิธีใดก็ได้ ที่จะถอนคำสาปและพาเธอกลับสู่โลกของความจริง วันหนึ่ง ขณะเดินเล่นกับหญิงบ้าใกล้ชายป่า มันเหลือบไปเห็นเงาขยับไหวใต้ต้นมะค่าใหญ่ พอเดินเข้าไปใกล้ ก็พบว่ามีลิงป่าตัวหนึ่งนอนซมอยู่ใต้ร่มไม้ ตัวร้อน หน้าซีด มีตุ่มบวมใหญ่บริเวณก้นซ้าย ที่ดูเหมือนจะเป็นฝี ไก่ดำเดินวนรอบเจ้าลิงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตัดสินใจเด็ดขาด มันพุ่งเข้าไป แล้วใช้จะงอยปากจิกลงที่ฝีอย่างแม่นยำ แอก เจ้าลิงร้องลั่น ฝีแตกทันที หนองทะลักออกมา เจ้าลิงกลิ้งไปมาด้วยความตกใจ แล้วก็นิ่ง ก่อนจะค่อยๆรู้สึกตัวว่าร่างกายเบาขึ้น ลมหายใจเริ่มกลับมาเป็นปกติ ความเจ็บหายไป ราวปาฏิหาริย์ มันนั่งขึ้นหอบหายใจ มองไก่ดำอย่างไม่อยากเชื่อสายตา แล้วก็พูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า
เจ้าช่วยข้าไว้ ไก่อย่างเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าต้องจิกฝีที่ตรงนั้น
ไก่ดำพยักหน้า
เอาเป็นว่าข้ารู้ก็แล้วกัน
จากนั้นก็ได้วิงวอนให้เจ้าลิงช่วยเหลือเรื่องของตน
คนที่ข้ารักเป็นถึงองค์หญิง แต่ถูกสาปให้เป็นหญิงบ้า จะแก้คำสาปอันโหดร้าย ก็ต่อเมื่อคนรักต้องสละชีวิต นั่นก็คือข้า
เจ้าลิงฟังก็ตกใจก่อนจะถอนหายใจ
เรื่องแบบนี้เจ้าจะให้ข้าช่วยได้อย่างไร ข้าไม่ใช่เทพ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้ แต่เจ้าช่วยข้าไว้ตอนที่ไม่มีใคร ข้าเป็นลิงมีสัจจะ เมื่อรับปากแล้วย่อมไม่คืนคำ
ไก่ดำสั่นหัว ชูปีกขึ้นเหมือนวิงวอนสุดใจ จากนั้นไก่ก็ได้บอกวิธีการให้เจ้าลิงฟัง เจ้าลิงตกใจ ตาเบิกโพลงแล้วร้องว่า
เจ้าจะเผาตัวเองงั้นหรือ
ไก่ดำไม่ตอบ มันแค่พยักหน้าอย่างหนักแน่น จากนั้นก็มองไปยังหญิงบ้า ที่นอนกอดผ้าบางๆ หลับอยู่ในกระท่อมริมลำธาร แววตาของมันไม่มีความกลัว มีเพียงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เจ้าลิงลังเล แต่สุดท้ายก็ทำตามคำขอ มันรวบรวมกิ่งไม้ ใบไม้แห้ง ก่อกองไฟขึ้นกลางป่า เปลวเพลิงลุกไหวในยามค่ำ และในขณะที่ไฟเริ่มแดงขึ้น ไก่ดำก็หันมามองครั้งสุดท้าย ก่อนจะกระโดดเข้าไปในกองเพลิง ไร้เสียง ไร้คร่ำครวญ เพียงชั่วขณะ กลิ่นไหม้ของขนไก่ก็ลอยฟุ้ง เหลือเพียงเศษเนื้อสะอาดไม่กี่ชิ้น และดวงวิญญาณที่ไม่มีใครมองเห็น เจ้าลิงคุกเข่าลง กุมมือแน่น แล้วนำเนื้อไก่นั้นไปวางในชามไม้ เดินเข้าไปในกระท่อม และปลุกหญิงบ้าอย่างแผ่วเบา
ตื่นเถิด ข้านำอาหารมาให้
หญิงบ้าลืมตา น้ำเสียงสลึมสลือ มือสั่นเล็กน้อยเพราะความหิว เธอรับชามเนื้ออุ่นๆนั้นมากินเงียบๆ คำแรกสองคำ และในคำที่สามแววตาเธอก็เปลี่ยนไป เหมือนม่านบางเบาที่เคยคลุมใจได้ถูกฉีกออก ความทรงจำที่เลือนหายได้ไหลย้อนกลับมา ราวกับสายน้ำ เธอสะอื้นทันที ท่ามกลางความตกใจ ความเข้าใจ และความปวดร้าว
ไม่นะ องค์ชายอย่าทิ้งข้าไป
เธอก้มลงไปที่ชามไม้ วางมือลงเบาๆ ราวกับขอโทษ ขณะน้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย แล้วร่างของหญิงบ้า ค่อยๆ สว่างเรืองรองภายใต้แสงจันทร์ ผ้าขาดขาดกลายเป็นอาภรณ์ขาวสะอาด องค์หญิงมุนินกลับคืนสู่ร่างเดิม เธอไม่หลงลืมอีกต่อไป และไม่เหลือความบ้าหลงเหลือในดวงตาคู่นั้นอีกเลย แต่ทว่าแม้ความทรงจำจะกลับมา แต่หัวใจของเธอกลับแตกสลายลงในคราวเดียวกัน องค์ชายสิทธิสาร ผู้ซึ่งเคียงข้างเธอเสมอมา ผู้ที่ยอมกลายเป็นไก่ดำเพื่อปกป้องเธอ เธอกอดเศษขนนั้นไว้ในอก ไม่ยอมลุกจากที่เดิม องค์หญิงร้องไห้ ขอร้องกับแม่มด
ข้ายินดี ยอมเป็นคนบ้าไปชั่วชีวิต ขอเพียงเขาได้ฟื้นคืนมา ขอเพียงเขาได้ใช้ชีวิตที่เหลือ
เธอพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอไม่กิน ไม่นอน ไม่จากไปไหน เพียงนั่งภาวนากับทุกสิ่งที่เธอเชื่อ เป็นเวลาห้าวันห้าคืน จนกระทั่ง สายลมเย็นแผ่วพัดผ่าน กลีบดอกไม้โปรยลงจากฟากฟ้า และเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงเรืองรอง แม่มดแห่งป่าทิศใต้ก้าวออกมาช้าๆ ดวงตาแก่เฒ่าแต่มองลึกถึงหัวใจมนุษย์ เธอจ้องมององค์หญิงอย่างเงียบงัน ก่อนจะเอ่ยว่า
เจ้าคือหญิงเดียวที่ไม่ขอให้ตัวเองพ้นคำสาปแต่กลับอธิษฐานเพื่อให้ผู้อื่นรอดพ้นแทน ด้วยสัจจะและรักบริสุทธิ์ของเจ้า ข้าขอคืนองค์ชายให้เจ้า ในฐานะของเขาเองไม่ใช่ในร่างไก่
แล้วนางก็ยกไม้เท้าแตะพื้นเบาๆ เสียงสายลมพัดแรงขึ้น และทันใดนั้นแสงหนึ่งก็รวมตัวเป็นรูปร่าง องค์ชายสิทธิสารปรากฏตรงหน้าเธอ ในอาภรณ์เรียบง่าย แววตาอ่อนโยนดังเดิม องค์หญิงวิ่งเข้าไปสวมกอดเขา ทั้งน้ำตา ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งคำขอบคุณที่ไม่มีที่สิ้นสุด องค์หญิงมุนิน และองค์ชายสิทธิสาร เดินทางกลับสู่แคว้นทองรัฐ แคว้นเดิมขององค์ชาย การมาในครั้งนี้มิใช่ในฐานะผู้ต้องคำสาป แต่ในฐานะองค์หญิงองค์ชายกับหัวใจที่เด็ดเดี่ยว ที่ชนะความกลัว ชนะเสียงเยาะเย้ย และชนะโชคชะตา ผู้คนในเมืองที่เคยหัวเราะ วันนี้กลับก้มหน้าและยกมือคำนับ พวกเขาไม่ได้ยกย่อง เพราะตำแหน่ง แต่เพราะความรักที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้อีกต่อไป และตั้งแต่นั้นมาในแคว้นนั้นก็มีเสียงเล่าขานกัน ไม่จบไม่สิ้นว่า เคยมีชายที่ยอมตายเป็นไก่ เพื่อหญิงที่ทั้งโลกเรียกว่าบ้า และเคยมีหญิงที่ยอมบ้าทั้งชีวิต เพื่อจะได้ขอคืนชายผู้นั้นแค่เพียงครั้งเดียว